หมูกรอบกึ่งสำเร็จของเราเนี่ยคือความง่ายของมันก็คือคุณรับไปทอด สิบ นาทีก็ใช้ได้เลย เขารับไปแล้วก็ประกอบอาชีพได้เลย อุปกรณ์ง่ายๆทำคนเดียวก็ได้ เสาร์อาทิตย์ พนักงานบริษัท แม่บ้าน ใครก็แล้วแต่รับไปแล้วก็เขาเรียกว่ามีมีรายได้เข้าบ้านนะครับ พีคสุดๆ วันนี้ก็ สองร้อย กิโลครับ บวกกับลูกค้าที่ส่งทั่วประเทศไปก็วันนี้ร้อยกว่ากิโล รวมแล้ววันนี้ สามร้อย โล พีคสุดเลยวันนี้รายการมา การทำหมูกรอบไม่ยากไม่ง่ายแต่อาศัยความเข้าใจ รอบแรกทอดเพื่อให้หนังฟู ทอดรอบสองเพื่อไล่ความชื้น หากความชื้นน้อยมากเท่าไหร่ทำให้หมูกรอบกรอบนานมากเท่านั้น หมูกรอบ The Best ก็เลยกรอบนาน ห้าถึงหก ชั่วโมงครับ ตอนนี้ถือว่าหมูกรอบนี้เป็นตัวที่น่าจะเปลี่ยนชีวิตได้เลย รายได้ทั้งหมดก็เกือบล้านครับ หักหมดแล้ว ก็เลยเป็นหลักแสน เราทำร้านข้าวต้มแห้งอยู่ที่ตลาดรถไฟสาขาศรีนครินทร์นะครับ เราขายอยู่ได้หนึ่งปี ขายดีมากๆครับ จนมีลูกค้าเยอะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นยอดขายก็เติบโตขึ้น แต่ก็โควิดเข้ามาช่วงที่ปีนั้นแหละ สองพันสิบเก้า นะครับ ยื้อกันอยู่พักหนึ่งครับ จนแบบมันอยู่กันไม่ไหวครับ ทีมก็แตกแยกกันไป ตัวผมก็กลับมาทำอาชีพที่ทำอยู่ปัจจุบันก็คือส่งถุงพลาสติก จนว่าเศรษฐกิจเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนั้นเป็นรายรับเนี่ยเท่าเดิม รายจ่ายสูงขึ้น ภาระค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นรถ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เราบริหารการเงินไม่เก่ง เรากู้หนี้เพิ่ม ทั้งทั้งที่รายได้เราเท่าเราเท่านี้หนี้เพิ่มโดยที่แบบคิดว่าจะเอามันมาลงทุนนะครับ ตัวผมก็เลยต้องออกไปหารายได้เสริม ก็เริ่มต้นจากนึกถึงสถานีข้าวต้มแห้งว่าเรามีเมนูตัวไหนที่ไปเสนอเขาที่มันง่าย เราก็เลือกเป็นหมูกรอบ แล้วก็ไปทำสองคนกับคุณแม่ ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ขายช่วงแรกๆเนี่ยมันไม่ได้ขายดีหรอกครับ ไปถึงตลาดนัด ไปรอล็อกเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ครับ เราก็เห็นเห็นแม่เหนื่อยก็ให้แม่อยู่เบื้องหลัง แม่ทำเตรียมของที่บ้าน เราทั้งเตรียมเราทั้งออกไปตลาด ตลาดเช้าบ้าง ตลาดเย็นบ้าง เอาทุกทางครับ เพื่อให้ให้มีรายได้เข้ามาในบ้าน เราเข้าใจพ่อค้าแม่ค้าเข้าใจความยากของมีชีวิตที่ออกไปหาเงิน เราก็เลยนึกถึงสินค้าของเราก็คือหมูกรอบว่าเราจะทำยังไงให้ให้มันเป็นตัวที่แบบส่งต่อให้เขาให้เขาไปประกอบอาชีพได้ ก็ความคิดนี้ก็มาจากน้องคนหนึ่งที่นั่งขายของข้างๆนั่นแหละครับ น้องเขาขายทาร์ตไข่ วันที่ขายทาร์ตไข่ไม่ดีเขาก็ไปหามะม่วงเบาน้ำปลาหวานมาขาย พอมะม่วงเบาน้ำปลาหวานขายไม่ได้เขาก็ไปหาลูกชิ้นปลามาขาย เราก็นึกถึงว่าเอ้ย คนเรามันก็แค่ต้องการเงิน แต่สินค้านี่คืออะไร เราก็กลับมาถึงกระบวนการการทำของเราผลิตของเราว่า เราจะทำให้มันนิ่ง ในกระบวนการของคุณภาพหมูกรอบของเราเนี่ยยังไง แล้วก็ในส่วนที่มันทำยากอ่ะเราจะทำให้ง่ายยังไง อุปกรณ์ที่มันเยอะๆครับ เราจะทำให้มันน้อยยังไง ราคาที่สูงเราจะส่งต่อให้เขาถูกยังไง หมูกรอบกึ่งสำเร็จของเราเนี่ยคือความง่ายของมันก็คือคุณรับไปทอดสิบนาทีก็ใช้ได้เลยไม่ว่าจะประกอบอาหารหรือว่าจะทำขายเป็นเมนูหมูกรอบธรรมดาเป็นกับแกล้มเป็นกับข้าวอะไรนี้เวลาซื้อไปเนี่ยครับต้องปล่อยให้หมูกรอบเนี่ยคลายเย็นก่อนเพราะหมูกรอบเราทอดไปแล้วหนึ่งรอบพอมันคลายเย็นแล้วบั้งรอยเดิมมันมันจะออกมาแบบนิ่มๆ ตั้งไฟอุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับถ้าเป็นเตาหม้อไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเป็นกระทะที่เราใช้ในบ้านนะครับก็เขาเรียกภาษาคนทำกับข้าวเป็นก็เรียกว่าไฟกลางค่อนแรงทอดประมาณสิบนาทีก็จะกลับมากรอบเหมือนเดิมเลยครับ ของเราที่ส่งเนี่ยในราคาสามร้อยหกสิบบาทต้องเรทขั้นต่ำยี่สิบห้ากิโลนะครับซึ่งมันจะถูกกว่าทำเองครับ น้ำจิ้มก็มีถ้าลูกค้าสั่งเพิ่มขวดละหนึ่งลิตรน้ำจิ้มเราใช้น้ำมะนาวบ้านแพ้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทในหนึ่งลิตรก็ที่รับเยอะๆก็จะมีลูกค้าที่เขามีร้านอาหารร้านใหญ่ๆเลยครับแล้วก็มีหลายสาขามีเอาไปแบบขึ้นห้างบ้างตัวเล็กๆก็จะมีระดับหมู่บ้านครับแล้วก็เปิดร้านขายออนไลน์ช่องทางต่างๆนะครับเขาก็สั่งประจำคอนโดก็มาสั่งหมู่บ้านข้างนอกก็สั่งแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่รับไปขายตลาดนัดก็สั่ง ก็ต้องให้สำรวจตลาดพื้นที่ว่ามีผู้ค้าแล้วหรือยังต้องหาจุดแตกต่างให้ได้ครับไม่ว่าใครจะทำอะไรมันเหมือนกันอยู่แล้วแล้วมันมีผู้ค้าผู้ขายอยู่แล้วแต่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยดูหาข้อแตกต่างให้ได้แล้วทีนี้เราต้องใช้ข้อแตกต่างเป็นจุดแข็งของเราสู้กับการตลาดที่มันโหดร้ายมากๆในการค้าขาย วิธีการทำหมูกรอบของ The Best หมูกรอบเริ่มจากขั้นตอนแรกเลือกวัตถุดิบที่เป็นหมูพื้นท้องราวนมแล้วก็ใช้หมูที่เป็นหนังอ่อนได้หมูมาแล้วล้างทำความสะอาดตัดแต่งชิ้นเนื้อที่เป็นส่วนเกินตั้งน้ำให้เดือดพอน้ำเดือดก็ใส่หมูลงไปในแนวตั้งจับเวลาสามสิบนาทีพอครบเวลาก็ยกหมูขึ้นมาครับ พักไว้ในน้ำเย็นเพื่อให้หมูไม่ร้อนนะครับเย็นได้สักพักทำวิธีการเผาขนก่อนครับมีเศษขนอะไรพวกนั้นเราก็ล้างใหม่อีกรอบนึง บั้งหมูเป็นแนวชิ้นพอดีพอดีเป็นระหว่างแค่นิ้วนึงก็ได้ครับพอบั้งเสร็จก็ถึงวิธีการทาเกลือใส่เกลือก็พอประมาณครับไม่เยอะมากทาฝั่งหนังก่อนตรงไหนเป็นเม็ดก็ใช้มือถูให้มันละลายไปนะครับพลิกมาทาฝั่งเนื้อก็เหมือนกันครับทาให้ทั่วเอาเหล็กเสียบชิ้นส่วนฝั่งที่เนื้อหนานะครับเอาเข้าเตาอบตั้งอุณหภูมิไฟในถังเนี่ยเรียบร้อยก็จุดไฟเลยครับจับเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ ได้เวลาปุ๊บเปิดฝาถังเราดู หนังหมูก่อน ถ้าเกิดหนังยังไม่แห้งสนิทตามที่สีน้ำตาลเข้มที่เราบอกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ก็ให้เพิ่มเวลาไปครั้งละ สิบ นาทีเต็มที่นะครับ เพิ่มได้แค่ สาม ครั้ง พักไว้ในถังเลยประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง แต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือพักไว้ข้ามคืนเลย เพื่อให้เย็นสนิทที่สุด หนังมันจะแห้ง เราก็เอามาทอดรอบแรก ตั้งไฟกระทะอุณหภูมิ สองร้อย องศา ใส่หมูลงไปเลยครับ ฝั่งหนังฝั่งเดียว จับเวลา สอง นาทีครึ่ง พอเวลาครบยกหมูขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนิดหน่อย แล้วก็เอากลับไปแขวนในเตาอบเหมือนเดิม เพื่อว่าให้หมูสะเด็ดน้ำมัน และก็คลายความร้อนเต็มที่อ่ะ ทอดรอบสอง สิบ นาทีใช้ได้เลย เราก็ทำคอนเทนต์คู่ไปให้ความรู้เรื่องหมูกรอบ ทุกอย่างไม่มีกั๊กไม่มีอะไร เรารู้สึกว่าเราก็ได้สูตรมาจากของพวกนี้ครับ ซึ่งเขาเรียกความรู้เป็นเรื่องของสาธารณะ แล้วแต่คนจะหยิบจับไขว่คว้ามันยังไงล่ะครับ ที่จะมาต่อยอดในตัวของเราให้มีชีวิตที่ดีขึ้น รายได้ทั้งหมดก็เกือบล้านครับ หักหมดแล้ว ก็เลยเป็นหลักแสน อย่างเช่นทำข้างบ้านเนี่ย ต้องบอกว่าในอนาคตต้องเป็นปัญหาแน่ เราก็เลยต้องออกไปข้างนอก ไปหาพื้นที่ทำโรงงานข้างนอก ในเร็วๆนี้ไปทีละก้าวใช้ความว่าภูมิใจในวันนี้ดีกว่า เรามันความรู้ไม่มีนะครับ ต้องมองของเราก่อน คนอื่นมีความรู้ เรามีความอดทน เราใช้ความอดทนเป็นที่ตั้ง เราก็มีความรักครอบครัว รักแม่ เขาเรียกว่าใช้ความอดทนและความรัก ต้องรักคนอื่นให้มากกว่า มันจะทำมากกว่าที่ตัวเองต้องการ มันจะไม่มีขอบเขตการทำ ไม่มีเหตุผลในการทำ อยากจะมีประโยชน์ในสังคม ก็ทำอะไรให้สังคม ความรู้ที่เรามีนะครับ ทำคอนเทนต์ ความรู้ให้คนอื่น ได้ดูของเราประกอบอาชีพได้ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมที่เราสามารถช่วยได้อะ นี่นี่คือหลักเลย ทำก่อน ให้ก่อน เดี๋ยวมันมาเอง เดี๋ยวมันได้เอง